คำเดิมๆตอนที่สองวันนี้เราจะพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นอีกหนึ่งร้านที่กินมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันอยู่ข้างหลังก๋วยเตี๋ยวหนังหมูไปไปกินกันสวัสดีจ้าเอาเจ้าของร้านหายเจ้าของร้านอยู่นี่
เป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่คู่กับเมืองสงขลามาอย่างยาวนาน ถ้าจำความได้เนี่ยเราก็น่าจะเคยกินตั้งแต่ประถมเลยนะ ที่เด็ดของร้านก็คงจะหนีไม่พ้นตัวหนังหมูของเขาที่มี texture กรอบนุ่มหนึบอร่อย ไม่เหมือนที่อื่นที่เราเคยกินมา ยังมีน้ำซุปอีกที่รสชาติกลมกล่อม แล้วก็กินกับบะหมี่แห้งเนี่ยอร่อยมากๆ ซึ่งเมนูประจำของเราก็เป็นหมี่แห้งนี่แหละ หรือว่าใครชอบเย็นตาโฟร้านนี้เขาก็มีเหมือนกัน
ได้มาแล้วนะครับทุกคนก็เมนูที่เราสั่งประจำเนี่ยก็คือหมี่แห้งนะฮะแล้วก็ที่เด็ดของร้านนี้นั่นก็คือลูกชิ้นเอ็นหมูนะหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าใครมานี่ก็อยากแนะนำให้ลองชิมดูแล้วก็สั่งแยกมาเลยนะครับเพราะว่ามันอร่อยมากก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่กินมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันใครมาสงขลาอย่าลืมแวะมาลองดูได้นะครับอร่อยไปกินกันดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยวหนังหมูสวนเถ้าแก่ก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นแต่อยากให้รีบมากันหน่อยเพราะว่าสายๆเนี่ยก็เริ่มหมดแล้วใครมาสงขลาก็อยากให้แวะมาลองกันครับแล้วเดี๋ยวไว้จะพาไปกินร้านประจำอีกฝากคำต่อไปไว้ด้วยคลิปนี้ไปแล้วเย้